จูบิลี่เซเลบเรชั่นค่ะ ดอกสวยนะคะ เหมือนดอกบัวเลย แต่ว่ามาไวไปไวค่ะ ถ่ายไม่ทันสักที ตอนนี้ถ่ายช่วงอากาศตอนเย็นนะคะ จูบิลี่เซเลบเรชั่น สวยมากเลยค่ะ แต่ว่าเขาบานไวร่วงโรยไปหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าสวยหอมหวาน แต่ถ่ายไม่เคยทันสักทีค่ะ เอามาอวดค่ะ จูบิลี่เซเลบเรชั่นค่ะ วันนี้ถ่ายทันแล้วนะ ดอกสวยค่ะ กลิ่นหอม แต่มาไวไปไวค่ะ ร่วงเร็วค่ะ